น้ำก็มาไม่ถึง ไฟก็แสงอาทิตย์ด้วย ไม่ไหว บา ของบา เพราะผมยังไม่ได้มียาพ่นมัน อันนี้นี่เลย
แข็งนะ ถ้าไปปีกมันแข็งหน่อย แต่มาบ้างหยุดบ้างก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าเก็บได้นะที่เก็บ โอ้เยอะแยะเลย ได้ตั้งอาทิตย์แล้วนะ จะไม่ไหวกันแล้ว
คือแมงอะไร
อีเก็บไปดองนะ เก็บเอาแม่ลูก มาดู
ไม่รู้ว่าตัวอะไรเนาะตัวดำๆขึ้นมาเข้ามาในบ้านตอนกลางคืน มาตั้งแต่กลางคืนวันที่ 23
ประมาณ2 ทุ่มกว่า
ประมาณ2 ทุ่ม เรานอนแล้วก็ได้ยินเสียงมันเนาะมันมา แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรลุกมาดูก็แมงตัวดำๆ โอ้นอกจากนั้นก็นอนไม่หลับเลย ลุกขึ้นมาดูมัน จนเช้าพอเช้ามา แล้วก็กะว่าจะทำยังไงดีเอายาฆ่าปูมาฉีดใส่น้ำผสมน้ำฉีด แล้วก็ขนของคนที่นอนออกมาหมดเลยอยู่ไม่ได้ มันไต่ยั่วเยอะเยอะแยะไปหมดเลย ขนออกมาแล้วก็จัดแจงฉีดทั้งบ้านทั้งอะไรอ้าว พอมันล่วงมา กวาดใส่ถุงปุ๋ย จบแล้วตอนนี้ มีมั่งแต่มีไม่เยอะอ้าวก็ขึ้นมาอีก เป็นอยู่อย่างเงี้ย
วันต่อมา
วันต่อมาก็มาอีก แล้วก็เราก็ทำแบบเนี้ย ฉีดยาแล้วก็กวาด
มาเยอะขึ้นเลยไหม
เยอะเยอะ
มาเนี่ยวันนี้มาวันที่วันนี้วัน
ช่วงที่ 5แล้ว วันที่อะไรประมาณ
วันนี้เป็นวัน 23 24 25 26 27เนี่ย วันนี้มาเยอะ
28เลย
มาเยอะพอมันมาใช่ไหมเรายังไม่ได้ทำอะไร มันร่วงมาใส่พื้น ตื่นเช้ามาโอ้ก็ไม่รู้จะทำไง ก็ไปขอความช่วยเหลือจาก ไปบอกนายก นายกมาดูหน่อย นายกก็ไปบอกผู้ใหญ่ บอกอสมเขาก็มาดูเฉยๆ แล้วเราก็ไปขอว่าผู้ใหญ่ ขอแรงคนอ่ะไปฉีดช่วยฉีดยาหน่อยไม่ไหวแล้ว
มาไหม
ไม่มา ผู้ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวผมจะหาคนไปให้ เฉยจนทั้งทุกวันนี้ไม่มีใครมาดูเลย
วันนี้ได้ไปบอกอีกใช่ไหม
วันนี้ก็ไปบอกตอนก่อนที่จะมาว่าส่วนนี้ก็ไปบอกอีก
มาไหม
ยังไม่มาเลยค่ะ ก็ไปบอกอสมว่าขอความช่วยเหลือหน่อยเนาะไปช่วยฉีดยาฆ่าหน่อย เพราะว่าสองคนเนี่ยแก่แล้วขาแกก็ไม่ดีสงสารว่าฉีดยามาหลายวันแล้ว 3-4 วันแล้วฉีดอยู่เนี่ย
ก็ไม่มีใครมา
ก็เลยว่างี้ขอความช่วยเหลือหน่อยไปช่วยหน่อย
มีไหมมีใครมาไหม
อสมก็บอกว่าอสมส่วนน้อยต้องไปบอกอบต.ก็บอกไปแล้วเขาไม่มาช่วยเรา ก็ไม่รู้จะทำยังไง
อยากจะวิงวอนไปถึงหน่วยงานให้เข้ามาช่วยไง
ก็อยากจะวิงวอนให้ใครก็ได้มาช่วย ฉีดหน่อย
ลำบาก
ช่วยกำจัดหน่อย
อยู่ไม่ได้เลย
ค่ะ
มันเหม็นสาบ
เราก็ไปบอกเขาแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม เราน้อยใจนะ มันไม่ใช่ว่าอะไรเราต้องเสี่ยงกับการฉีดยาเนี่ยมันอันตรายขนาดไหนใช่ไหม
ก็ไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยเลย
ค่ะไปบอกเขาแล้ว เขาก็ไม่มาอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ไปบอกเมื่อเช้านะอย่างงี้มันต้องออกทีวีแล้วก็บอกไปเขาบอกเขาไปเมื่อเช้าเนี่ย ก็เลยพูดอย่างนี้ เมียนายกก็บอกอ่ะบอกไปเลยออกทีวีไปเลยเมียนายกก็พูดแบบนี้เมื่อเช้า ก็เข้ามาในสวน
เหมือนกับเขาไม่สนใจเลย
เหมือนเขาไม่สนใจอะไรความเดือดร้อนของเราเลยเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งใช่ไหม
นอนเยอะเลย เยอะแยะเยอะแยะเลยนะคุณตาลุง มันกวาดออกมาไม่ได้แล้วมันก็ติดหมดแหละ อันนี้ก็ได้ละ เยอะเกิน